เนี่ยเป๊ปติดใจ line up ชุดนี้แล้วแน่นอน เป็นไงล่ะคูซานอฟตัวจริงยาวเลยทีนี้ โอไลลี่ตัวจริงยาวเลย เซนเตอร์รูเบนดิอาสกับจอสโกโกดิโอนบอกว่าวันนี้คือเกมรับเราทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีอย่างน่าชื่นชม เพราะว่าโอกาสบุกของนาโปลีเป็นจริงเป็นจังเป็นกอบเป็นกำแค่ครั้งเดียว คือลูกโหม่งของลาสมุทฮอยลุนมั้งไม่แน่ใจที่แบบว่าดอนนารุมาเซฟได้ นี่คือโอกาสจะสำคัญครั้งเดียวของนาโปลีนอกนั้นคือเกมเป็นของแมนซิตี้ทั้งเกมอะโอกาสการครองบอลอยู่ที่ 70 ต่อ 30 จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือกัปตันทีมของนาโปลีอย่างลอเรนโซใบแดงไป จากการ pass ของโฟเดนส่งให้ฮาแลนด์เสียบไม่โดนบอลกลายเป็นว่าเสียบโดนฮาแลนด์แทน บอลดันอยู่นอกกรอบเขตโทษก็เลยต้องเสียใบแดงไม่ใช่ใบเหลือง ถ้าเป็นในกรอบเขตโทษอ่ะจะเป็นใบเหลือง เก็บความมั่นใจจากการชนะ 2 บิ๊กทีม คิดว่าแบบนัดหน้าเราแบบมีลุ้นเก็บ 3 แต้มมาทุกคนต้องไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมด้วย ฟอร์มโดกูกับโฟเดนแม่งมาว่ะ โฟเดนหลังจากหายเจ็บยาวเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยสองสามนัดมาเนี้ยเรารู้สึกว่าโฟเดนแม่งมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หลังจากออกทะเลไปฤดูกาลก่อน พอกลับมารู้สึกว่า เอ้ย การ pass ลูกที่ส่งให้แบบฮาแลนด์นะที่แบบว่าโรเลนโซได้ใบแดงอะลูกนั้นโฟเดนก็ pass อย่างสวยนะ แล้วโดกูช่วงนี้ก็คือแบบ เล่นโคตรดีอะแหวก2แหวก3เข้าไปแบบ มันไม่ใช่นัดแรกอะรู้สึกว่าหลังๆมาโดกูแม่งมัน มีของว่ะ มันแม่งเจ๋งว่ะต้องบอกว่าประตูอิตาลีแม่งอย่างเซฟอะถ้าจะยิงได้ง่ายเนี่ยแม่งต้องเล่นท่ายาก จะยิงแบบ ปั่นไปเนี่ยไม่เข้าแน่นอน